ลูกสาวหล่า Channel สวัสดีค่ะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ลูกสาวหล่า Channel เนาะจ้ะ มื้อนี้สิพามากินตำบักม่วงจ้ะ ตำบักม่วงนัวๆแซ่บๆใส่กุ้งแห้งใส่ ถั่วนะจ้ะ เผ็ดๆเลยจ้ะ บ่ได้ตำหลายมื้อนี้ มาเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บๆส้มๆแข้วนำกันเด้อพี่น้องเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ ที่กำลังรับชมอยู่นะคะ นี่จ้ะ โอ้แซ่บ สุดยอด ตำใส่น้ำปลาแดกมันเนาะ ตำครบสูตรมันนี่กุ้งแห้งก็มี กุ้งแห้งหอมแดง มือได้บ่นี่ มือมันได้คำหน่อยพี่น้อง บ่ค่อยส้มปานใดพี่น้อง แต่ก็ส้มอยู่นิดๆคำใหญ่ ตำมะม่วงยั่วๆจ้ะ ไปหมดจ้ะ อร่อยมาก เผ็ดทั้งพริกทั้งหอมแดง หอมแดงใส่บักหลาย แซ่บคักพี่น้อง ถั่วกรอบๆหอม บักม่วงก็สด เสียดายบ่ค่อยส้มปานใด ต้องน้ำดอกไม้นะตำเนี่ย แซ่บคัก แซ่บคักแซ่บแน่ ผมอยาก กำลังสั่งผลไม้ดองมันไว้อยู่ ผลไม้ดอง สั่งมาจากไทยพุ้นน่ะพี่น้อง ถุงละ 90 พุ้นนะ จักสิน้อยหลายส่ำใด เอาทุกอย่าง <laughs> สั่งเอาทุกอย่าง ของดอง ถอนลำไยบ่ บ่แม่นลำไย องุ่น องุ่น บักม่วง กระท้อน บักยม จั่งซี้แหม อยากบักขามจั่งซี้ กินน้ำแล้วครับ โอ้ กินข้าวแล้วกินบ่ได้หลายพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกท่านเลยจ้าที่มารับชมช่องลูกสาวหล่าเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็ขอบายส่ำนี้แหละจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งปิ๊งให้นำด้วยจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ